เราก็จะสอนทำปุ๋ยหมักใช้เองโดยใช้เศษขยะในครัวเรือนของที่เราเหลือจากบริโภคเป็นขยะอินทรีย์นะกับมะพร้าวใบไม้ใบหญ้าอันนี้อย่าทิ้งเรามาทำปุ๋ยหมักเอาไว้ปรับปรุงบำรุงดิน ใช้ปลูกผักดีมากแต่วิธีทำเนี่ยต้องทำให้ถูกเพราะไม่งั้นเนี่ยการทำให้ถูกมันก็ปลูกพืชไม่งามนั้นถ้าทำให้ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะเป็นวัสดุปลูกที่ดีมาก นี่หลักการก็ไม่ยากนะครับง่ายๆเราของเนี่ย นะเศษอาหารเนี่ยนะฮะนะนี่เทเราจะเห็นว่าโอ้มันสกปรกมาก นี่ของสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ย ที่จะต้องใช้เนี่ยอยากจะแนะนำนะ หาขี้วัวมา เอาขี้วัวมาใช้นะฮะปุ๋ยคอกเทลงไปเลยเทลงไปในสัดส่วนที่ ก็เยอะพอสมควรขี้วัวเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยอยู่แล้วเนี่ยแต่แทนที่ เราจะ ใส่ดินเนี่ยใช้ขี้วัวอย่างเดียวมันเปลือง ไอ้เศษอาหารเนี่ยก็เป็นปุ๋ยแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันย่อยสลาย แม้แต่เนี่ยใบพืชใบผักที่มันร่วงต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใบสดใบแห้งใช้ได้ทั้งนั้นนะฮะเราก็มาคลุกนะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาคลุกลงไปเลยนะฮะมันยังแห้งอยู่ เราก็เอา นี่ไปหาน้ำหมักชีวภาพวิธีทำน้ำหมักชีวภาพเข้าใจว่า หลายคนเนี่ยคงจะทำเป็นแล้วหรือเอากากน้ำตาลนะครับมาผสมน้ำแล้วผสมกับน้ำหมักชีวภาพหรือจะใช้พอดอหนึ่งก็ได้เราเอากากน้ำตาลเนี่ยใส่แล้วก็น้ำใส่ไปแล้วก็คนกากน้ำตาลคนให้ละลายคนเสร็จแล้วก็ ลดลงไปในกอง ให้มันชื้นนะครับ วัสดุเนี่ยที่จะหมักเนี่ยต้องมีความชื้นนะครับอย่าให้แห้งแห้งแล้วมันไม่หมักนะ แห้งแล้วจุลินทรีย์ไม่ทำงานเนี่ย ถ้ามันยังดูแห้งอยู่ก็ใส่ลงไปอีกนะครับ แล้วคลุกเข้าไป เพราะว่า ขี้วัวแห้งเนี่ย นะมันความสามารถในการดูดน้ำเนี่ยนะมันดูดน้ำได้ไม่ต่ำกว่า 3-4 เท่าตัวนะฮะเพราะนั้นเราจะต้องเปลืองน้ำหน่อย นะครับให้มันชื้น ชื้นให้ทั่วเลยนะครับถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ พอเสร็จแล้วเนี่ย มันชื้นดีแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่ในภาชนะ ควรจะเป็นภาชนะที่ทนต่อความชื้นแล้วก็อากาศระบายได้ อย่างเข่งนี่ดีที่สุดนะครับมันอากาศเข้าได้ข้างๆมันจะได้ย่อยสลายเร็วจุลินทรีย์จะได้ทำงานได้รวดเร็วนะครับ อันนี้ หาผ้าหรือหาอะไรก็ได้ ปิดข้างหน้าเพื่อจะไม่ให้มันแห้งเร็ว แต่ถ้ามันแห้งไปเนี่ยเราก็เอาน้ำลดลงไปให้มันชื้นตลอด แล้วเราทิ้งไว้ประมาณเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยพวกนี้ ใบไม้ทุกอย่างจะเปื่อยยุ่ยกลายเป็นดิน แล้วเราเอาของเนี้ยมาคลุกกระดินที่เราใช้แล้วเนี่ยปลูกต้นไม้โอ้โหงามสุดยอดเลย